ประเทศไทยนะครับเจ้าภาพกีฬาซีเกมส์ก็จัดประชุมเพื่อรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของการถ่ายทอดสดกีฬาซีเกมส์มีผู้แทนจากเก้าชาติอาเซียนเข้าร่วมในวันนี้ครับ ดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยเป็นประธานในการประชุมเรื่องการถ่ายทอดสดและสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกของการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม และอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสาม การประชุมครั้งนี้เพื่อรับฟังความคิดเห็นและความต้องการของทุกประเทศในการเตรียมการถ่ายทอดสดมีผู้แทนจากเก้าชาติอาเซียนร่วมประชุมซึ่งวางแผนจะถ่ายทอดสดไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ชนิดกีฬาและยังเปิดกว้างให้ผู้สนใจสามารถเข้ามาเจรจาเพื่อถ่ายทอดสดกีฬาอื่นเพิ่มเติมได้เนื่องจากบางประเทศอาจจะมีความสนใจในกีฬาที่เจ้าภาพไม่ได้ถ่ายทอดครับ ในส่วนของประเทศไทยมีแล้ว หก ช่องก็คือช่องวัน สามสิบเอ็ด ไทยรัฐทีวี ช่อง สาม เอช ดี อมรินทร์ทีวี เอ็น บี ที ทู เอช ดี และ ที สปอร์ต เจ็ด ซึ่งยังมีอีกหลายช่องที่สนใจจะร่วมถ่ายทอดสดด้วยครับจากการที่ประเทศไทยมีรัฐบาลใหม่และมีการเปลี่ยนแปลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการจัดการแข่งขันแต่การเตรียมการเป็นเจ้าภาพซีเกมส์และอาเซียนพาราเกมส์ยังคงเดินหน้าต่อไปตามแผนที่วางไว้การกีฬาแห่งประเทศไทยคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยคณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยยังคงทำงานต่อไปตามแผนที่กำหนดไว้เพื่อไม่ให้งานชะงักซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม แข่งขันระหว่างวันที่ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมที่กรุงเทพมหานครชลบุรีสงขลาอาเซียนพาราเกมส์ครั้งที่ สิบสาม แข่งขันวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก มกราคมที่จังหวัดนครราชสีมาครับ